อยากโตเร็วๆ ต้องทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนไปรับชมเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดติดตาม ผมจะได้มาแบ่งปันเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆนะ อย่างแรกเลยครับ เพื่อนๆต้องตั้งธงก่อนว่าช่องเราหรือเพจเราเนี่ยจะทำคอนเทนต์อะไร แล้วทำแต่คอนเทนต์แนวนั้น อย่ากลับไปกลับมา วันหนึ่งทำอาหาร วันหนึ่งมาเล่าข่าว วันหนึ่งมารีวิวสินค้า วันหนึ่งมาทำคลิปธรรมชาติ วันหนึ่งมาโห คือบางคนทำคลิปแบบ 7 วัน 7 อย่างอะ่ะ คือมันไม่ได้ คือมือใหม่อะ่ะ คุณต้องทำคลิปแนวเดียวกันไปก่อน แนวเดียวให้มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นก่อน อย่างน้อยสัก10,000 คนน่ะ ดังนั้นนะครับ มือใหม่ทำคลิปแนวเดียวก่อนเลยนะครับ เลือกให้ดีว่าเราชอบอะไร แล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ 2ครับ ลงคลิปวันหนึ่งเยอะๆครับ คือถ้าน้อยที่สุดเนี่ยวันหนึ่งอย่างน้อยวันละคลิปกำลังดีนะครับ วันละคลิปอย่างน้อยนะ หรือถ้าใครลงได้มากกว่านั้นเนี่ยแนะนำให้ลงเยอะๆไปเลย ลงไปแบบมหาศาลเลยนะครับ3นะครับ พยายามอย่าผิดกฎชุมชนนะครับ กฎชุมชนเนี่ยเขามีไว้เพื่อ ป้องกันคนทำผิดนะครับ เพื่อให้ชุมชนเนี่ยมันอยู่กันได้อย่างสวยงาม ดังนั้นเนี่ยอย่าผิดกฎชุมชน หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจคอร์สสอนสร้างรายได้จาก Facebook กับคอร์สสอนสร้างรายได้จาก YouTube ทักผมเข้ามาได้เลย ผมมีคอร์สสอนอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูช่องผมต้องอย่าลืมกดติดตามนะ การกดติดตามเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้คุณไม่พลาดคลิปสาระความรู้ใหม่ๆ สาระความรู้ดีๆ จากทางช่องผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆนะครับ ก็สามารถเริ่มที่จะเรียนฟรีจากคลิปฟรีๆของผมก่อนได้นะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้นะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากกดแชร์หรือกดบันทึกนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมว่าเอ้ย อยากดูเก็บคลิปดีๆ แบบนี้ไว้ดูเนี่ย ต้องกดแชร์กับกดบันทึกเอาไว้ที่เฟซตัวเองด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนทุกท่านเลย